น้องมันก็ขายนะครับตัวนี้ ราคา 5,000 บาทนะครับ เป็นลูกเพาะของผมเองผมขายไปแล้ว2ตัวตัวละ 3,500 นะฮะ คอกนี้มี3ตัว ตีไก่ไม่ถึง15นาทีครับ รออยู่ที่23 24 25โครงสร้างครับ ไม่สูงมากไม่เตี้ยพอดีพอดีเล่นเลยครับ ดูเกล็ดแข้งครับเกล็ดแข้งครับ ดูนิ้วก้อยครับแตก ทุกส่วนครับ แตกสองข้างนะครับนิ้วก้อย ไก่ไม่ป่วยนะครับไก่สมบูรณ์ดีครับ แต่เสียอย่างเดียวเจ้าของมัน ติดช่วงนี้ติดบ่อย ไม่ค่อยมีเวลามาเลี้ยงครับ ติดช่วงนี้ ผมต้องดูแลให้ก็เลยน้องมันบอกว่าให้ฝากขายให้หน่อย น้องมันขาย 5,000 ครับตัวนี้ เผื่อมีคนสนใจนะครับ ทักแชท คอมเมนต์มาถามราคาได้นะครับ ราคาต่อรองกันได้ไม่มากเดี๋ยวก็จะให้น้องมัน พิจารณาว่าอยากได้ราคาอีกเท่าไหร่นะครับขอแค่สอบถาม กันเข้ามาครับ ไก่ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ เอาไปเลี้ยงอาทิตย์2อาทิตย์นี่เดิน2อันสบายเลยครับ ต่อเตอนี่ ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งนะครับ ปากก็มีแผลข้างในก็ใกล้จะหายแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามราคาได้นะครับแต่น้องมันก็ปล่อยในราคานี้แหละครับ 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้ใครสนใจผมก็ขายเหมือนกันนะครับตัวที่มาใหม่เนี่ย เจ้าเหลี่ยมเพชรผมตั้งชื่อให้ ไก่มีเหลี่ยมตีอะตัวนี้ แข้งหน้านี่ตีเจ็บ อาทิตย์นี้แหละผมจะเตะพัตเตอร์นะครับตัวนี้เจ้าเหลี่ยมเพชร ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องแก้วหยกเพชร เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ตัวนี้น้องมันขายนะครับ น้องมันไม่มีเวลาเลี้ยง มันติดครับ ช่วงนี้มันติดจัดเลย